ลำดับที่สิบสอง ทานที่มีผลมาก พระพุทธภาษิต ทินะโดซานิเขตตานิ ราคะโดซาอายังปชา ตัสมาหิ วีตราเคสุ ดินนางโหติมหัพพลัง ปยานใหญ่ แปลความว่า นาทั้งหลายมีหญ้าเป็นโทษ หมู่สัตว์นี้มีราคะโทสะโมหะและความอยากเป็นโทษ เพราะฉะนั้นทานที่ให้ในท่านผู้ปราศจากราคะ ปราศจากโทสะโมหะและความอยากจึงเป็นทานที่มีผลมาก อธิบายความ นาข้าวของชาวนาที่หญ้าขึ้นมาก ย่อมทำให้ข้าวไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควร เพราะต้นหญ้าเหล่านั้นไปแย่งอาหารของต้นข้าว ชาวนาจึงต้องถอนต้นหญ้าที่งอกขึ้น ในระหว่างระหว่างของต้นข้าวออก ต้นหญ้าเป็นโทษของนาข้าวฉันใด ราคะโทสะโมหะ และอิจฉาในวงเล็บความอยาก เป็นกิเลสโทษของหมู่สัตว์ทำให้บุคคลเศร้าหมอง การทำบุญให้ทานในบุคคลผู้เปี่ยมอยู่ด้วยราคะโทสะโมหะ และความอยาก ย่อมไม่มีผลมาก แต่ทานจะมีผลมากเมื่อทำในบุคคลผู้ปราศจากราคะโทสะโมหะ ความอยากหรือผู้ปฏิบัติตนเพื่อความเป็นอย่างนั้น ท่านจะเห็นว่า นี่คือสาเหตุสำคัญที่ทำให้ศาสนิกพอใจ ทำบุญกับนักบวชของศาสนานั้นๆพุทธศาสนิกก็พอใจเต็มใจทำบุญกับพระภิกษุสงฆ์ เพราะเชื่อว่าท่านเป็นผู้มีราคะโทสะโมหะน้อย หรือปฏิบัติเพื่อความเป็นอย่างนั้น พระศาสดาทรงแสดงเรื่องนี้เมื่อประทับอยู่ณแท่น บัณฑุกัมพลศิลาของท้าวสกะเทวราช ทรงปรารภอังคุระเทพบุตรมีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องอังกุระเทพบุตร เรื่องนี้มีพิสดารแล้วในเรื่องยมกปาฏิหาริย์แห่งพระคาถาว่า เยชานะ ชานัปปสุตาธีรา แห่งพุทธวรรคที่สิบสี่ เรื่องย่อในที่นี้ว่า เมื่อพระศาสดาเสด็จประทับเหนือแท่น บัณฑุกัมพลศิลาของท้าวสกะเทวราชชั้นดาวดึงส์ สมัยเสด็จโปรดพระพุทธมารดา พวกเทพมาเฝ้ากันมาก อังกุรเทพบุตรมาก่อนผู้อื่น นั่งใกล้แท่นบัณฑุกัมพล แต่เมื่อเทพผู้มีศักย์ใหญ่ทยอยกันมา อังกุรเทพบุตรก็ถอยออกไปเรื่อยๆส่วนอินทกาเทพบุตรหาต้องถอยไปไม่เลย พระศาสดาตรัสกับอังกุรเทพบุตรว่า ควรเลือกให้ทานในเขตที่มีผลมาก เพราะการเลือกให้พระสุคตทรงสรรเสริญ ทานที่ให้ในทานที่เป็นทักขิเนยบุคคล ย่อมมีผลมาก เหมือนหว่านพืชในนาดี ได้ยินว่าอังคุรเทพบุตรนั้นเมื่อสมัยเป็นมนุษย์เคยให้ทานแก่โลกียมหาชนมา มากมาย หุงต้มอาหารด้วยเตาที่ยาวเหยียดถึงสิบสองโยชน์อยู่นานถึงหมื่นปี แต่ทานนั้นหามีผลมากไม่ ส่วนอินทกาเทพบุตรได้เคยถวายอาหารเพียงทัพพีเดียว แด่พระอนุรุทธเถระ อานิสงส์แห่งทานนั้นมีมากกว่าของอังคุรเทพบุตร ด้วยเหตุนี้พระศาสดาจึงตรัสว่า นาทั้งหลายมีหญ้าเป็นโทษ หมู่สัตว์มีราคะเป็นโทษเป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น